สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เช่นเคยนะคะ ต้องขอขอบคุณที่กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องด้วยนะคะ ก็จะทำ Pick a Card เช่นเคยนะคะ เกี่ยวกับ ก่อนปีใหม่นะคะ ก็คือหัวข้อที่มีชื่อว่า เรานะคะ จะได้ไปเคาน์ดาวน์กับใครนั่นเองนะคะ เคาน์ดาวน์กับใครอะไรยังไงเนาะ แต่ช่วงนี้นะคะ โควิดกำลังระบาด ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ ห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ ป้องกันตัวเองนะ เราอย่าเพิ่งจะ ไปว่าใครเลย เราดูแลตัวเองให้ดีที่สุดก่อนนะคะ โอเค มีทั้งหมด 3 กอง 3 เด็กเช่นเคย เดี๋ยวให้ดูหลังไพ่นะคะ 3 กอง มีทั้งหมด 3 กองนะคะ โอเคนะ ใครนะคะที่เราจะได้ไปเคาน์ดาวน์กับเขานะคะ อาจจะเป็นคนในครอบครัว คนรัก เพื่อนอะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะคะ เลือกกองที่ 1 นะคะ กองที่ 2 แล้วก็กองที่ 3 สวัสดีค่ะ มาเลยนะคะ เด็กที่ 1 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะได้ไปเคาน์ดาวน์กับใครนะคะ ขอเปิด 6 ใบเลยนะคะ เป็นการทำนายอย่างรวดเร็วนะคะ คำถามเดียวจะตอบเยอะสิ่งก็ไม่ได้ เดี๋ยวมันคลาดเคลื่อนนะคะ ใครนะคะที่เราจะได้ไปเคาน์ดาวน์ด้วย Six of Wands นะคะ Six of Wands แล้วนะ น่าจะเป็นคนที่แบบ อันนี้กว่าเรานะ คนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ เท่าที่ดูน่าจะเป็นผู้ใหญ่กว่าเรานะคะ เป็นผู้ชายด้วย นะคะ เป็นผู้ชาย The Hangman บางคนนะอาจจะถูกเชื้อเชิญจากใครสักคนหนึ่งที่เขาเคยคุยกับเรา ไม่ว่าเราจะได้ไปจริงหรือไม่ แต่ว่าจะมีคนมาชวนเรานะคะ พลังงานอาจจะอ่อนจะมากจะน้อยคุณจะไปหรือไม่ไปนั้นคือเรื่องของคุณ แต่พลังงานที่คุณจะได้เจอคนที่มาชวนไปเคาน์ดาวน์นะคะ คือผู้ชายที่ เราเคยคุยก็ได้ อันนี้นะคะ เคยคุยหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แบบว่าเขาอาจจะแบบปะไปเคาน์ดาวน์กัน อันนี้ก็คือการเชื้อเชิญแล้วนะ จะไปไม่ไปอันนี้คือเรื่องของเราแล้วนะ เป็นการดำเนินความสัมพันธ์ของเราสองคนนะคะ น่ะ Three of Swords คนที่เราเคยคุย คนที่เราเคยดีลนะคะ คนที่มีอายุมากกว่าเราด้วย Nine of Swords แต่มีนิสัยเด็กที่ผ่านมา เท่าที่ดูแล้วน่าจะเป็นของความรักนั่นเองนะคะ คุณจะได้ไปนะ เพียงแต่ว่าคุณจะไปไม่ไปนี่อีกเรื่องนึงนะ Five of Swords คนที่มีปัญหากับคุณ ก็คือคนที่ไม่ชัดเจนกับเรานั่นแหละนะคะ คุณจะได้ไปด้วย King of Cups แต่เขาก็ชอบเรานะคะ เขาหวังที่จะเชื้อเชิญเราไปนั่นนี่ หรือคนนี้เขาอาจจะแบบชอบพูดว่าเออไปนี่ไหมไปนี่ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ เขาอาจจะเคยพูดแล้วเราไม่ไปนะคะ ปฏิเสธเขาบ่อย แล้วครั้งนี้เขาก็คงมาเหมือนเดิมลูกไม้เดิม คุณเองอาจจะไม่ไปหรือว่าไม่ได้สนใจเขาขนาดนั้นนะคะ หรือว่าสนอยู่ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าพลังงานนี้ของใครบ้างนะคะ หรือคุณเนี่ยไม่ได้คุยกับเขาแค่คนเดียว อาจจะมีแบบหลายๆคนแบบมาเกริ่นไปเที่ยวกันไหมไปเข้าดาวกันไหมตรงนั้นตรงนี้ คุณอาจจะตกลงแค่คนเดียว หรือว่าไม่ตกลงกับทุกคนแม้เราจะชอบใครก็ตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Angel อยากบอกอะไร ทำนายเร็วมากค่ะ แป๊บเดียวนะคะ Children นะคะ เห็นไหมมีความเป็นเด็กในตัวเอง Religious factors มีความต่าง ต่างศาสนา ต่างทัศนคติ ต่างความคิด ต่างทุกสิ่งอย่างนะคะ Deception เกิดขึ้นแน่นอนคนนี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไม่พอแล้วนะ คือแบบพาเราค้างเติ่งแล้วเราก็อยาก move on แล้วแหละ คงไม่โอเค separation คนที่ไม่อยู่กับเราไม่ได้อยู่ใกล้เราด้วย คนต่างชาติด้วย อาจจะแบบ มาให้มาเลี้ยงไข่เราอะ่ะ ที่ผ่านมานะ เลี้ยงไข่เราแน่นอนคนนี้นะคะ retreat แต่เขาอยากฉุดเราไป ก็คือก็อยากไปแหละเพียงแต่ว่าเขาเหมือนทำไมต้องเลี้ยงไข่นี่สิเนาะเท่าที่ดูแล้วเขาอาจจะเคยพูดคุยกับเราพอพูดคุยกับเราเราก็เหมือนแบบบ่ายเบี่ยงไม่อะไรกับเขาเพราะว่าอาจจะเป็นที่พฤติกรรมของเขาที่ดูแล้วไม่น่าไว้ใจของเขานั่นเองนะคะ เป็นที่ตัวเขาเองนั่นแหละที่สื่อให้เราเห็นแบบนั้นใช่ไหมคุณก็เลยแบบไม่ได้ไว้ใจเขาว่า จะไปกับเขาขนาดนั้น เพราะคุณเองก็แอบกลัว คนนี้ออกแนวโรแมนติกไง อาจจะเป็นต่างชาติอย่างที่ว่านะคะ มีความ deception เกิดขึ้นแล้วก็ religious factor separation อีกก็คืออยู่ไกลกันมาก เขามีความเป็นเด็กสูงนะคะ มีความลุกขี้เล่นเหมือนเด็กๆอะไรประมาณนี้ อยากจะพาเราไปนั่นแหละ หรือจะชวนเกริ่นๆอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคนะ ตรงนี้ตรงยังไงสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยค่ะ กองที่ 1 บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กองที่ 2 เด็กนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า คนที่คุณนึกถึง หรือใครก็ตามนะคะ คุณเนี่ยจะได้ไปเคาน์ดาวน์กับใคร ใครจะมาเชื้อเชิญนะคะ จะไปเคาน์ดาวน์กับใครนะ กับใครก็ได้นะคะ ครอบครัวพ่อแม่เพื่อนพี่น้องนะคะ หรือว่าคนรักความสัมพันธ์อะไรก็ตาม นะคะ โอ้ คิดอยู่แล้วว่าต้องได้อันเนี้ย Page of Cups นะคะ ใครสักคนที่เป็นรุ่นน้องเราอะนะคะ ความสัมพันธ์พี่น้องแน่เลย ความสัมพันธ์พี่น้องแน่เลย นะคะ เดี๋ยวจะมาอ่านเพิ่มอยู่นะ Nine of Swords นะคะ มีความเป็นเด็กกว่าเรา มีความเป็นเด็กกว่าเรานะ คนนี้เป็นคนทะเยอทะยานนะ เป็นคนทะเยอทะยาน แล้วก็มองเราอยู่ด้วยนะคะ เฝ้ามองเรา เป็นคนที่กัดไม่ปล่อยด้วยนะคะ The Hangman คนที่ดูเราแอบมองเราอยู่นะจ๊ะ มานานพอสมควรแล้วคนนี้ แอบมองเรามานานแล้วนะคะ คนนี้นะ อาจจะเป็นไปได้นะ คนที่เด็กกว่าเรานะคะ คนที่เด็กกว่าเรานะ เป็นไปได้สูงมากเลย คนที่มีความเป็นเด็ก อายุน้อย นิสัยเด็ก เลือดพุ่ง สาด Ten of Cups นะคะ แต่คนนี้เขาเป็นคนที่มีครอบครัวที่สมบูรณ์มากนะ เขาอาจจะชวนไปเขาดาวที่บ้านเขาด้วยซ้ำหรือว่ากับครอบครัวเขา หรือว่าคนหมู่มาก คนที่แบบผู้ใหญ่กับเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะชวนเราไปนะคะ Seven of Pentacles คนนี้พร้อมแล้วแหละ พร้อมอยากจะมีแฟนนะคะ พร้อมอยากจะเชื้อเชิญใครไปเป็นแฟนเขาด้วยนะคะ อยากจะปลูกต้นรัก เอาง่ายๆ อยากจะปลูกต้นรักแล้วเขาก็เล็งเราด้วยนะคะ คนนั้นนะ ก็ไม่รู้ว่าใครนะ เดี๋ยวคุณจะรู้แล้วแหละ The Tower ถ้าเขาทักมานะ คนคนนั้นนะ ซึ่งอาจจะเป็นคนที่เราไม่คาดคิดด้วยซ้ำนะคะ คนที่เราไม่คาดคิดนะ ลองดูนะคะว่าจะเป็นใครคนนั้นนะ ไพ่กลับตลอดเลย อาจจะเป็นใครคนนั้นนะคะ ต้องลองดูนะ คนที่เราเนี่ยไม่คาดฝัน เดี๋ยวมาดูไพ่โรแมนต์อยากบอกอะไรนะคะ พลังงานถือว่าชัดเจนมาก คนที่คุณนึกถึงนะคะ มีความเป็นเด็ก เด็กกว่าเรานะคะ ครอบครัวสุขสมบูรณ์ คนที่เราไม่นึกถึงหรอก separation นะคะ อาจจะโลกโซเชียลด้วยซ้ำนะ คนนี้นะคะ free yourself คนที่คุณไม่รู้จัก แม้กระทั่งชื่อหรือว่าพื้นเพชีวิตของเขาก็เป็นไปได้ คุณอาจจะรู้จักคนเยอะก็ได้นะคะ This is safe for you to love แน่นอนคนนี้เขาเล็งเรา แสดงว่าเขาต้องการเราเขาชอบเรานะคะ Codependency เขาแอบมองและติดตามชีวิตเรา มาพอสมควรเลยคนนี้ ใครเนาะ soulmate แล้วเขาก็มองไลฟ์สไตล์ชีวิตของคุณ แล้วเขามองว่าไปกันได้ มโนไปอีกคนนั้น แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครใช่ปะใครก็ไม่รู้ล่ะนะคะ พลังงานของใครก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคนะ ตรงนี้ตรงยังไงสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กองสุดท้าย ทำไมกล้องมันเหมือนมืดๆอ่ะ เป็นกองสุดท้ายแล้วนะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่คุณจะได้ไปเคาน์ดาวน์ด้วยนะคะ เป็นใครนะคะ มาดูกันเลย แสงเริ่มไม่โอเคละ มันมืดละโอ้ย แฟนเก่าหรือเปล่าเนี่ย หรือคนที่แบบดีลกันไปแล้วห่างหายกันไปแล้วนะคะ ดีลกันไปแล้วห่างหายกันไปแล้วเรียบร้อยนะคะ คนที่คุณนึกถึง The Moon จริงด้วย คนที่เคยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนั่นเอง คนที่คุณนึกถึงนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ธาตุน้ำด้วย Queen of Swords คนที่ห่างหายไปนานแล้ว คนที่ปฏิเสธคุณหรือว่าไม่เอาแล้วละ จะกลับเข้ามานะ จะกลับเข้ามาช่วงปีใหม่เอง นะคะ The Emperor หรือเป็นชาวต่างชาติกลับเข้ามา มาพูดคุยกับเรา จะได้มีการสื่อสารแน่นอนนะคะ นาน Everything is fine หรือว่าเป็น10ดาบแล้วกันเนาะ เพราะไพ่สำรับนี้มันมีไพ่เกินมา1ใบนะคะ ก็คือ10ดาบมันเอง คนที่ทำให้เราเจ็บปวดมากที่สุด คนที่ทำให้เรารู้สึกดีแล้วก็จากไปแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็จะรู้สึกแบบเดิมนะคะ คนนี้ เขามีความลึกลับในตัว เขามีความเป็นม่ายด้วยนะคะ น่ะ มีความแบบ Four of Cups คุณไปเสนออะไรเขาเมื่อก่อนเขาไม่เอา ตอนนี้เขาจะกลับมาเสนออะไรให้คุณแล้วนะ คุณก็จะเป็นแบบนั้นกับเขาในช่วงนี้นะคะ ดูดีๆแล้วกันนะ คนนั้นนะคะ ว่าใช่คนที่คุณนึกถึงหรือเปล่าเนาะ ภาพรวมแล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมาสานสัมพันธ์มาพูดคุยกับเราเหมือนเดิมนะคะ กลับมามันก็ยังมีความรู้สึกเหมือนเดิมอยู่ เขาจะกลับมาชวนเรา เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มได้ไหม ทำไมถึงเป็นพลังงานไม่โอเค คนที่เขาปฏิเสธเราไปแล้วสุดท้าย เป็นไงล่ะ กลับมาเหมือนเดิมนะคะ ขอเปิดเพิ่มอีก3ใบนะคะ Four of Swords เราจะนิ่งใส่เขามากขึ้นนะคะ คนนี้นะ เขาเป็นต่างชาตินะคะ King of Pentacles เราจะเอาชีวิตเราเนี่ยไปคิดเรื่องเงินก่อนปีใหม่ซะมากกว่า หรือว่ามีการหมุนเงินธุรกิจมากกว่านะคะ ที่จะมาคิดเรื่องของความรักด้วยซ้ำ Five of Pentacles เพราะว่าคุณเคยเสียใจกับเขามาก่อน นะคะ คุณก็เลยไม่อยากเจ็บอีกนะคะ ให้พลังงานนี้อาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะ เท่าที่ดูแล้วน่าจะมีค่อนข้างน่าจะตรง โอเคนะ เดี๋ยวดูไพ่โรแมนต์นะคะ อยากบอกอะไรกับเรานะคะ 5 ใบ Attraction แสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ย ความสัมพันธ์ของคุณเป็นแบบไหนไม่รู้นะคะ ไม่รู้จริงๆ ตามหน้าไพ่คือมันบอกแค่นั้น แสดงว่าเมื่อก่อนต้องเป็นคนที่ attraction ต่อกันสูงมาก แล้วก็เฟดกันออกไป แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าทนแรงดึงดูดไม่ได้ Worth waiting for เพราะก่อนหน้านี้คุณเคยรอเขา แล้วทีนี้จะกลายเป็นที่เขารอคุณแล้วนะคะ เหมือนแบบเกมมันสลับกันแล้ว Deception กลับมายังมีอะไรที่ปิดบังกันอยู่เหมือนเดิม แต่ก็ไม่รู้เรื่องอะไร ไม่รู้นะคะว่าเรื่องอะไรนะ Keep an open mind ดังนั้นแสดงว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันพูดคุยกันน้อย มันต้องพูดคุยกันไม่อย่างนั้นมันจะเป็น deception ตลอดไป และไม่ชัดเจน แล้วมันจะเป็นการที่แบบต่างคนต่างวิ่งไล่ตามกันไปมาวนลูปไม่จบไม่สิ้นค่ะ Children เพราะว่าอะไร ความสัมพันธ์นี้มีความเป็นเด็กไง ยังไม่โตกันทั้งคู่ หรือว่าเขาหรือว่าเราฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ เราก็ต้องมาดูพิจารณาตัวเองด้วยเนาะว่าใช่หรือไม่ ถ้าตามหน้าไพ่ถ้าใช่ก็รับพลังงานนี้ไป ถ้าไม่ใช่ก็ต้องปล่อยผ่านหรือว่า ไม่ดูคลิปนี้แล้วกันเนาะ โอเคนะคะ ตรงไม่ตรงยังไงสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย